ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะ มาด้วยรูปแบบนี้นะ พอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็สระผมด้วยและยังไม่ได้เป่าผมนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะบ่ายสามโมงนี้นะคะ มีการแข่งขันฟุตบอลไทยนะคะ ชุด ยู ยี่สิบเก้า นะคะ ก็เป็นการแข่งเอ่อชิงแชมป์อาเซียนนะคะ ทุกคนวันนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะคะ ไทยเจอกับออสเตรเลียค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาเชียร์กันดีกว่าว่าผลงานน้องๆจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็น้องๆจะเข้าไปสู่รอบถัดไปได้หรือเปล่าดีไปทดเวลาหกนาที ไปไปน้อง ไปต่อ อืม เออ เมื่อกี้ก็คือออสเตรเลียบุกเข้ามานะ แล้วก็น้องน้องอะไรนะจำชื่อไม่ได้ขอโทษด้วยนะคะ ก็สกัดออกไปนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงทดเวลาละ แล้วก็ออสเตรเลียได้เตะมุม เอ้ย ไปฮะ เราได้บอลเฮ้ย จะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ทีมชาติไทยขึ้นนำอยู่นะคะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่เราเหลือแค่สิบคน โดนใบแดงไปหนึ่ง ก็คือเป็นเหลืองแดงอะ่ะ เอ้ย ไม่ต้องฆ่าแล้วน้อง สิบคนเราก็บุกไปเลย โอ้โห เกือบได้ลูกสอง เออ อืมมันก็บุกมาบ่อยเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองนาทีนิดๆแล้วของของการทดเวลานะ เปลี่ยนตัวไทยเปลี่ยนตัวสองคน เออ เล่นดีว่ะธนกิจโชติเมืองปัดเด็กบุรีรัมย์แน่เลย เพอแป๊บเดียว ไป อีกนิดเดียวน้อง อีกนิดเดียว อะไรอะอะไรอะเอ้ย ไม่เอาดีไม่เล่นแรงดิ เหลืองเลย แดงดีกว่าโอ้เถียงเถียงแดงเลย แดง เอ้ยอย่าดึงเกมน้องเล่นเลยดีกว่า โอ้ยเรามันทีมชั้นนำเราเล่นเลย เราไม่ต้องดึงเวลา เอาเลย เราจะไปเข้าชิง เออ เอาอีกละออสเตรเลียแม่งได้บอลอีกละดักไว้น้องดักไว้ นายเล่นแรงเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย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 อย่าต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะนะมันเลือดร้อนเว้ย ใจเย็นเว้ยน้องเอ้ยอย่าดักมันไว้ เอ้ยอย่านะ อย่านะ อย่านะ ไม่นะ โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โห โอ้โห วู้ วู้มาแล้วอ้าวต้องไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะ ไทยแลนด์นี่ลีกชั้นนำแห่งอาเซียนนะบอกก่อน อุ้ย อยากเจออินโดอ่ะ จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ U สิบเก้า ชิงแชมป์อาเซียนนะคะ น้องๆทีมชาติไทยก็เอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เด็กๆวันนี้ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะคะ เกมวันนี้เนาะทีมชาติไทยก็โดนใบแดงหนึ่งคนนะคะ เหลืองแดงเนาะ แล้วก็เราเล่น สิบ คนอยู่ประมาณแบบ กี่นาทีวะ ยี่สิบ นาทีได้มั้ง เออ ถ้าไม่รวมช่วงทดเวลานะคะ แล้วก็ประคองตนมาได้จนแบบเราก็ไม่ได้แบบตั้งรับอย่างเดียวนะ มีโต้กลับด้วยแล้วก็เกือบได้ประตูที่สองด้วยนะคะ เราจะเข้าไปรอชิงชนะเลิศนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ในอีกคู่หนึ่งนะคะ จะเป็นคู่ที่มาเลเซียจะเจอกับอินโดนีเซียนะคะ ใครชนะก็จะไปเจอกับเรานะคะ ก็ตอนนี้บอกเลยว่าใครก็ได้ เออ นะคะ ก็มากันให้ได้นะคะ ทั้งสองทีมนะคะ ก็รออยู่ที่เอ่อในรอบชิงแชมป์แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับเอ่อรายการนี้นะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยก็เข้าไปชิงแชมป์เป็นครั้งที่แปดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเราเคยเข้าไปทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็คว้าแชมป์มาได้ห้าครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นเอ่อวันที่เขาจะชิงแชมป์กันนะคะ มาดูกันว่าวันนั้นเนี่ยเราจะสามารถทุบสถิติคว้าแชมป์เป็นครั้งที่หกได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆกันได้นะคะ ทาง เอ ไอ เอส Play นะคะ เอ่อเวลาแข่งจะเป็นช่วงทุ่มครึ่งนะทุกคน ไทยเจอกับใครก็ได้ โอเค วันนี้ไปแล้ว บาย